ท็อปดารณีนุชอัปเดตอาการหลังติดโควิดสายพันธุ์เดลต้าเผยฟื้นตัวได้เร็ว ท็อปดารณีนุชอัปเดตอาการป่วยหลังจากรักษาโควิดมาหกวันแล้ว โชคดีที่เจอเชื้อเร็ว มีวัคซีนครบทำให้ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว มั่นใจเชื้อไม่แพร่กระจาย หลังจากที่ดาราสาวท็อปดารณีนุชได้ออกมาประกาศผ่านทางอินสตาแกรมว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าจากการไปร่วมงานกฐินเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาล่าสุดเจ้าตัวอัปเดตอาการไข้ปกติแล้วสามารถนั่งทานอาหารริมระเบียงได้ชิวๆ เผยถึงจะติดเชื้อตัวแรงแต่เจอเร็วและมีวัคซีนครบ เมื่อถึงมือหมอรับยาทันเวลาจึงฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว ตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านแบบ Home Isolation ได้ หก วันแล้ว พร้อมทั้งยืนยันว่าไม่แพร่เชื้อให้ใครแน่นอน ระบุข้อความว่าเช้าวันที่ หก Home Isolation อาการไข้ปกติแล้วนะคะ ผู้ป่วยเลยขยับมากินอาหารเช้าที่ระเบียงหน้าบ้าน เพื่อรับแสงแดด ไม่เลือกทานของหวาน อาหารมันๆ หรือรสชาติเข้มข้นหวานจัดเค็มจัด เพราะห่วงเรื่องเสมหะ คือถ้ากินหวานไปจะทำให้เรามีเสมหะเยอะไอได้ ส่วนเค็มจัดหรือของมันๆ ก็นอกจากจะทำให้คันคอไอแล้ว ไตตับเราก็ทำงานหนัก ซึ่งตอนนี้เขาก็ทำงานหนักกับยาในร่างกายเรามากพออยู่แล้ว ดาถึงเลือกอาหารอ่อนๆที่ทำจากอาหารสดอะไรที่มาจากของแปรรูปพยายามเลี่ยง เช่นลูกชิ้นหรืออะไรอย่างนี้ ส่วนอาหารจากทางโรงพยาบาลก็เลือกกินเฉพาะอย่างที่ส่งเสริมสุขภาพให้หายเร็วๆ อะไรที่ทอด ผัด หวาน หมัก ดอง ก็ยกให้แม่บ้านไปทั้งหมด ท่านที่กำลังป่วยอยู่เป็นโควิดเหมือนกันก็ควรใส่ใจเรื่องของอาหารการกิน ทานผักผลไม้บ้าง ถือโอกาสขอบคุณผลไม้จากทีมงานคุยแซ่บโชว์นอกจากนี้ก็ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็ขอบคุณวิตามินขมิ้นชันสกัดอร่อยไม่มีน้ำตาล แบบกัมมี่ของน้องยุ้ยสุจิรา น้องบอกกินได้เรื่อยเลย ไม่มีโอเวอร์โดสอะ มีแต่เปลืองค่ะ เรื่องน้ำดาดื่มวันละเกือบสามขวดใหญ่ก็ประมาณ สี่จุดห้า ลิตร นอกจากนี้ก็กินน้ำต้มสมุนไพรเจ็ดนางฟ้าจากกัลยาณมิตรที่ส่งมาให้ และน้ำขิงพร้อมชงแบบชนิดไม่มีน้ำตาลเท่านั้น อันนี้ได้มาจากโรงพยาบาลพระมงกุฎนอกนั้นน้ำอื่นก็ไม่ได้ดื่มเลยค่ะ ถึงจะเป็นเชื้อตัวแรงแต่เจอเร็วและมีวัคซีนครบถึงมือหมอ รับยาทันเวลา ดาจึงฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายนะคะ ส่วนท่านใดที่กำลังกังวลว่าเอ๊ะเคยเจอหน้ากันก่อนหน้านั้นจะติดไหม ไม่ต้องกังวลนะคะ ช่วงที่รู้ตัวว่าติดเชื้อหลังจากนั้นถึงจะแพร่เชื้อได้ค่ะ เพราะตอนเจอเชื้อนั้นเชื้ออ่อนมาก ใครที่เจอหน้ากันก่อนหน้านี้ รับรองได้เลยว่าไม่ติดแน่นอนค่ะ